สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คู่ระหว่างญี่ปุ่นพบโครเอเชีย เตะสนามอันจานูฟสเตเดียม เวลา สี่ทุ่มตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟังขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมด้วยการเอื้อมมือไปกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งข้างๆถ้ากดแล้วก็ไปจวดกันเลยครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมเคยเจอกันมาหนึ่งนัดและเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลงานสามนัดล่าสุดของญี่ปุ่นชนะสองแพ้หนึ่งโดยนัดล่าสุดเพิ่งพลิกล็อกชนะสเปนมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานสามนัดล่าสุดของโครเอเชียชนะหนึ่งเสมอสองโดยนัดล่าสุดเพิ่งเสมอเบลเยียมมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ความพร้อมก่อนเกมของญี่ปุ่นจะไม่มีเซนเตอร์อย่างโคอิตาคุระที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควตาส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนาม สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าญี่ปุ่นจะส่งลงสนามในระบบ สาม สี่ สาม ประกอบด้วยผู้รักษาประตูซุยจิกอนดะหลังสามตัวทาเคฮิโร่โทมิยาสึมายะโยชิดะโชโกะทานิงูจิวิงแบ็คขวาจุนยะอิโตะกลางคู่อาโอทานากะกับฮิเดมาสะโมริตะวิงแบ็กซ้ายยูโตะนางาโตโมะส่วนสามประสานไดชิคามาดะไดเซนมาเอดะและทาเคฟุสะคูโบะ ส่วนความพร้อมของโครเอเชียไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าโครเอเชียจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วยผู้รักษาประตูโดมินิกลิวาโควิชหลังสี่ตัวโยซิปยูราโนวิชเดยันลอฟสเรนยอสโกกวาดิโอ เบอร์นาโซซากลางสามตัวลูก้าโมดริดโมเซโลโบรโซวิชมาเตโอโควาซิสส่วนสามประสานอังเดรคามาริสมาโกลิวายาและอีวานเปริสิต เกมคู่นี้คาดว่าญี่ปุ่นจะมาเล่นแท็กติกเก่งของพวกเขาคือพักหลังและกลางให้แน่นแล้วรอจังหวะโต้กลับโครเอเชียทางด้านโครเอเชียฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มของพวกเขาก็ถือว่าเล่นได้อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวจากการที่พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยทั้งสามนัดและเสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นแต่ปัญหาหลักจะเป็นเกมรุกซะมากกว่าเพราะสี่ประตูที่ทำได้ก็มาจากเกมชนะแคนาดาแค่เกมเดียวส่วนอีกสองนัดยิงไม่ได้เลยสักลูกส่วนญี่ปุ่นพวกเขาก็กลายเป็นทีมที่มักเล่นได้ดีกับทีมใหญ่เห็นได้จากที่พวกเขาล้มทั้งสเปนและเยอรมันมาในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งเกินความคาดหมายมากๆส่วนปัญหาหลักคือพวกเขาเสียประตูทุกนัด แต่ก็ทดแทนด้วยการเล่นที่อดทน และเป็นระบบตามฉบับ Japan Way คู่นี้จึงคาดว่าด้วยความที่โครเอเชียเล่นได้อย่างเหนียวแน่น ส่วนญี่ปุ่นก็เล่นด้วยความอดทนและเป็นระบบ จะทำให้คู่นี้เสมอกันในเวลาหนึ่งประตูต่อหนึ่งและไปตัดสินกันด้วยการยิงจุดโทษครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ